ท้ายท้ายเกมครับท้ายท้ายยกอามีมีคู่มีคู่ สวัสดีปีใหม่ครับแฟนๆช่อง YouTube ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับเป็นรายการฉลองวันขึ้นปีใหม่ของเขมรนะครับลูกตั้มหรือยอดกิติสิทธิยอดธงครับบุกไปเจอกับจอมบูกัมพูชานั่นก็คือมอนซาเม็ด ติดตามรับชมกันครับมวยเขมรต้องการจะชนะเพื่อเป็นการฉลองส่งท้ายปีใหม่ให้กับแฟนๆมวยเขมรแต่จะสมหวังหรือไม่อาจารย์ตั้มยอดกิติจะให้คำตอบเองและก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มาที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่สามสิบธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้แหมจัดขึ้นผ่านพ้นมาไม่กี่วันนี่เองครับลูกตั้มวินเนอร์มวยไทยยิมครับเจอกับมอนซาเม็ดนักชกกัมพูชาเจ้าบ้าน วันนี้ชกในพิกัดหกสิบกิโลกรัมกำหนดสามยกครับ รายการนี้จัดช่วงแหมวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เป็นรายการใหญ่ของเขมรโอ้ยิงยิงหนึ่งสองกันครับแล้วก็ที่สำคัญครับต่อยนวมสี่ออนครับมอนซาเม็ดลายนี้นี่ โอ้ดูดูแกแอคดูแกแอคแหมมีมีแหมดูดูมาดมาดแก โอ้โหมาดมาดมวยกัมพูชาครับขยับเดินเข้าหาครับขยับจะออกไม่ออกครับยังมาดอยู่ครับโอ้โดนงัดศอกไปหนึ่งดอกครับอ่ะคืนด้วยสองครับแต่ไม่ได้จะโดนครับ โดนเจาะยางไปหนึ่งที พยายามจะเดินต้อนเดินไล่ครับแล้วก็ต้องบอกว่านอกจากเป็นมวยที่บุกตะลุยอย่างต่อเนื่องอย่างนี้แล้วครับ ตัวมอนซาเม็ดเองโอ้จังหวะนี้ครับโดนบิดล้มโอ้โหคาราวะของแต่ฟ้องฟ้องกรรมการอะขัดขาขัดขาผมอะบองบองเขาขัดขาผมโอ้โดนโดนทีไปหนึ่งทีครับ โอ้โหยังเดินครับต้องบอกว่าใส่นวมสี่ออนนี่ทางด้านมวยเขมรเนี่ยมอนซาเม็ดได้เปรียบเลยนะเพราะเป็นมวยอาวุธหนักแล้วก็เดินบุกตะลุยอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราเห็นนะครับ นี่ครับยังเดินกดดันอย่างต่อเนื่องอ่าเดินเดินระยะแข้งระยะเข่านี่ก็เรียบร้อยสิครับของของพยายามจะรัดใต้ปีกอ่าของของอ่ารัดรัดอ่ารัดจะดัดหลังมาเนี่ย โอ้โหกรรมการต้องแยกครับ ลูกตั้มวินเนอร์มวยไทยครับหรือยอดกิติสิทธิ์ยอดธงนะครับยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับในขณะที่มอนซาเม็ดครับสามสิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรและที่สำคัญครับมอนซาเม็ดลายนี้ครับชกมาแล้วนะครับสถิติการชกสองร้อยสามสิบแปดไฟครับอุ้มวยสองร้อยไฟนะเออไม่ธรรมดานะ เออกระดงกระดูกนี่แข็งโป๊ก ในขณะที่ ยอดกิติหรือลูกตั้มนะครับ มาเป็นลูกศิษย์คนท้ายๆของทางศิษย์ยอดธงนะครับของคุณตุ้ยยอดธงอ๋อโดนโดนเหวี่ยงแล้วยังยังเกาะขาโอ้โห เกาะขาเป็นลูกหนี้เลยนะเออเกาะเป็นสัมภเวสีเลยอ่ะโดนแข้งไปหนึ่งดอกครับ ยอดกิติหรือลูกตั้มนะครับก็เป็นศิษย์คนท้ายๆของอาจารย์ยอดธงเสนานันท์ครับ ปัจจุบันนี้แกก็เปิดค่ายของตัวเองนะครับเคยเอาชนะพีชสมบัติมาแล้วนะที่ที่ประเทศออสเตรเลียอ๋อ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 จมูทำไมชอบดมไข่ยังเลยนะฮะมอนสเมดเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยชอบดมจังเลย กระตุกเป็นล้มกระตุกเป็นล้มก็ยังเดินนะมอนสเมดก็ยังเดินนะเออโดนถีบครับ แม่เดินมาแล้วมันมันโอ้โหจังหวะนี้ครับสาดแข้งไปหนึ่งทีมันติดการ์ดเสียบดึงมาเสียบ ดึงมาดึงมาหาจังหวะจะเสียบต่อแม่ยังไม่มีจังหวะครับ แม่ทางด้านของมอนสเมดดูเหมือนจะ เดินแบบหยุดหยุดนะครับเดินแบบไม่ถึงเนื้อถึงตัวครับดูเนี้ยเดินเดินเดินเหมือนไว้ระยะนะครับ นี่ครับ signature ช่องเราไม่รู้ว่าสาวไทยหรือสาวเขมรครับแม่แต่งชุดนี้นี่แอดมินงงไปหมดแล้วช่วยตอบหน่อยครับว่าสาวไทยหรือสาวเขมรนะครับ อ่ะ ยกที่สองครับยกที่สองมอนสเม็ดมุมแดงครับนี่ครับกระดูกมวยเขมรสองร้อยไฟเจอกับยอดกิติ ศิษย์ยอดธงครับลูกศิษย์คนท้ายๆของอาจารย์ยอดธงนะครับ มาดูกันว่าใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะไปครับมาดูกันครับสาดแข้งไปยิงหนึ่งสองโอ้ยสาดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะโอ้ยอดกิติอาจารย์ตั้มอาจารย์ตั้มสาดโอ้แต่ถวายเจ้าโอ้โหยิ้มออกเลยครับแม่แต่ถวายเจ้าดอกนี้ยิ้มออกเลยพยายามจะสาวมาเอาสาวสาวสาวดึงหลบเอาสาวสาวโอ้โหหลบเป็นพี่มาศเลยนะโอ้โหยอดกิติหลบเป็นพี่มาศหรือว่านักมวยเขมรนี่มันมันว่ายน้ำนี่ผมไม่แน่ใจโอ้โห ลุยกันต่อครับกรรมการแยกครับมาลุยกันต่อ สับศอกมาหนึ่งทีครับทีไปอีกหนึ่งทีครับโอ้ยแม่ก็เริ่มออกสเปซสปายแล้วนะสับอีกทีครับอ่ะขวางอ่ะสับอีกทีนะครับโอ้โหมันมันยืนให้สับก็ต้องสับสิครับเสียบอีกทีโอ้โหเอาเอาว่าไงว่าไงแม่วงในกรรมการก็เห็นว่าข้างเชือกก็มามาบองบองมากลางเวทีมากลางเวที เออลุยกันต่อครับก็ยังขยับเดินเข้าหานะสำหรับทางด้านของมอนซัมเมดนักชกกัมพูชามุมแดงตบปุ๊บครับสาดแข้งไปหนึ่งทีครับอ่าเตะสาดโอ้โหสาดนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะโอ้เตะฝาอ้าวมีมีโอ้โยกไหลโยกไหลเอ้ยไม่ใช่โยกไหลโยกเอวโอ้โหจะโชว์เอวพิ้วจะโชว์เอวพิ้วโดนแข้งโดนบัตรไปเลยครับ แม่จะโชว์เอวพิ้วโอ้โห แม่เป็นชุดครับเป็นชุดครับยกนี้โอ้รับเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับโอ้โหนี่เตะเป็นลูกขนุนเลยนะ แม่อาวุธของยอดกิติอาจจะไม่หนักอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะแต่โอ้โหแต่เข้าแบบโอ้เตะลูกขนุนเลยดูดิโอ้ดูดูออกออกวืดออกวาดออกอะไรของแกไม่รู้ออกงิ้วอ่ะ เออภาษามวยเรียกว่าชกทรงออกงิ้วเลยนะสำหรับมอนซาเมดนะสาดแข้งไปหนึ่งทีครับ โอ้เตะเตะนิ่มแข้งเลยครับ โอ้โห ไม่ถึงตัวเลยครับทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับมอนสเม็ดครับ ดูครับโอ้โหอ่ะ ท้ายท้ายเกมครับท้ายท้ายยกอ่ามีมีคูมีคูแม่มีเดือดหัวร้อนหัวร้อนพยายามจะสาวพยายามจะสาวยิงหนึ่งสองครับเอาโอ้ไล่ไม่ทันจริงๆนะยิ้มอ่อนเลยครับโอ้โหจานอย่าไปยิ้มอ่อนนี่โอ้โห โดนโยนเข่าอีกหนึ่งทีครับอาจารย์ตั้มนี่ไปยิ้มอ่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดือดดูดูแค่ยิ้มโอ้โหไล่ไม่ทันจริงๆครับต้องบอกว่ามอนซาเมดนี่ทุกวิถีทางครับแต่มาไล่ไม่ทันครับ จังหวะฝีมือนี่สู้ทางด้านของอาจารย์ตุ้มยอดกิตอาจารย์ตั้มยอดกิติไม่ได้นะโอ้สองยกนี่ดูว่า ดูว่าไล่ไม่ทันนะอ่ะดู ยกที่สามอาจจะมีปาฏิหาริย์ครับเขมรนี่เขาเขาเล่นของอ่ะอ่าอาจจะมีปาฏิหาริย์ได้นะยิงหมัดสาดแข้งไปครับ ยังเดินครับยังเดินครับเดินเดินแม่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอ่ะรับแข้งไปก่อนครับอย่าเพิ่งเอาความสำเร็จเอาแข้งไปก่อนซ้ายไปสองดอกเบิ้ลแล้วครับอ่ะพยายามจะคืนด้วยแข้ง พยายามจะคืนเหมือนกันครับทางด้านของมอนซาเมดครับ มาเจอไล่ต่อยนี่มันต่อยทางด้านของอาจารย์ตั้มไม่โดนจริงๆนะ โอ้โห โอ้จังหวะดอกนี้ครับเกือบเกือบโอ้โหเกือบเมาเกือบเมาฉลองปีใหม่โอ้โหเกือบแล้วพี่น้องโอ้โหเต็มตีนเตี่ยแม่ดึงหลบทันก้มหลบทันครับมอนซาเมด อ่ายังเดินครับ มาชักไม่อยากจะเดินแล้วครับ เดินแล้วมันเดินแล้วมันทำอะไรไม่ได้ครับในขณะที่อาจารย์ตั้มยอดกิตติครับก็เลือกอาวุธตามอำเภอใจครับ ขยับขยับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของอาจารย์ตั้มยอดกิติขยับขยับกระแทกยับไปกระแทกยับตบคุกไปนี่ครับโอ้โหนี่นี่สอนมวยได้เลยนะ ใช้คำว่าสอนมวยได้เลยนะ เออ พยายามจะออกอาวุธครับพยายามจะแหมเผื่อจะมีหมัดหมัดเทพเจ้าเขมรมาช่วยเข้าสิง หมัดพระเจ้าชัยวรมันครับอ่ะมันน่าไม่น่าจะมีนะตอนนี้โอ้โหโดนเขี่ยขาหน้าอีกเอ้า โอ้โห คนละชั้นจริงๆครับไล่ไม่ทันครับไม่ถูกแทบจะแหมเรียกว่าทำอะไรทางด้านของ ยอดกิติไม่ได้เลยครับ ยิ้มครับตอนนี้ยิ้มอ่อนแล้วครับยิ้มอย่างมีความสุขแล้วครับ ขยับถีบครับโอ้โหถีบดอกนี้ครับโอ้โหหน้าน่าจะอือ ถีบสั่งสอนถีบสั่งสอนโอ้โห กระแทกยับไปครับ จะเขี่ยล้มครับแหมเริ่มออกเชิงครับตอนนี้ สบายแล้วครับ สบายสบายครับคืออาวุธแกไม่ใช่เป็นมวยอาวุธหนักอ่ะเป็นมวยแบบฝีมือแพรวๆอ่ะ โอ้ดูดูเกี่ยวล้มอีกครับมาเขมรเขมร โอ้โหกระดูกสองร้อยสามสิบเกือบสี่สิบไฟเนี่ยมันมัน มันเรียบร้อยมันหวานเจี๊ยบอ่ะเออหวานเจี๊ยบครับโอ้มาทั้งแข้งมาเป็นชุดเลยครับ โอ้โต้แทบไม่ทันครับทางด้านของมอนซาเมดครับ เสียบไปอีกทีครับนี่ครับบิดพยายามจะ ฮุกอ่ะเรียบร้อยครับหมดยกครับมาดูภาพช้าครับจังหวะครับหวดขวาโอ้ก้มหลบทันนะ ก้มหลบไม่ทันนี่มันโอ้มันเต็มตีนเตียนะเมาฉลองปีใหม่เลยนะมอนซาเมดโอ้โห เมาโดยที่ไม่ต้องทานเหล้านะโอ้โห และนี่ครับเป็นจังหวะที่เสียหลักล้มไปครับมอนซาเมด ต่อชูมือครับแม่ไม่น่าจะมีปัญหาแม้ว่าจะชกในกัมพูชาก็ตามนะครับ กรรมการก็เตรียมชูมือครับ เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับ ยอดกิติครับหรือลูกตั้มวินเนอร์มวยไทยยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมอนซาเมดครับจอมบุกตะลุยกัมพูชาไปแบบขาดลอยจะเรียกว่าสอนมวยก็ได้เลยนะฮะ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ